สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม และในวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในช่อง AR Gamer กันอีกแล้วนะครับผม แล้วในวันนี้นะ เราก็จะมาเล่นเกม Tap Titan นะครับ กับบอส บอสขายหวย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เจ้าทานตะวัน แกนะแก เจ้าทานตะวัน มาเลย มาเลย สุดยอดอะ ตีอย่างแรงนะครับ ดาบที่รักที่สุด โอ้ อันนี้ไม่แรงละ อันนี้ไม่แรงละ สงสัยต้องอัปเกรด อัปเกรด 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 ขออัปเกรดก่อน ห้าเลย ห้าไปเลย อุ้ย แต่มันแรงกับตัวอื่นนะ นี่อัปเกรดจนตังค์หมดตูดอะทุกคนดู อัปเกรดจนตังค์หมดตูดอะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ